อันนี้แหละเหมาะสมกับการกลางอาณาเขต
โอ้โหระเบิดสองสี่ลูกโคตรพ่อโคตรแม่นะ
กลางอาณาเขตร่างแดงทรงสถิตพรมแดนปิดชีวา
เอ้ยดูดิเอ้ยเขายิงเฮ้ยเขายิงแล้ว
หัว
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่สินะ เวลาของการกลางอาณาเขต
เฮ้ย
เลยอ่ะไอ้เจ้าตัวจริงกูว่าใช่ว่ะ
ใช่เปล่า
ปลอมเป็นตัวเอง
น้อง
หน้าหัวแค่เดมเจทีวีหน้ามุโมพี่ไปดูดิ
นี่เป็นไงชื่อก็เหมือน
พี่ดูอยู่เฮ้ยเอาดี ไม่ใช่ป่าวะเนี่ย
นี่ถ้าเขาว่าวงตายนี่ทุกเกมกูร้องไห้เลยกู เลิกติดตามเลยกูร้องไห้จริง
ฮะ
ไอ้เหี้ยกู ท้อเลย
ฮะ
ตัวจริงเขามีค่าปักธงนะ
เอา
ใช่ปะ
โอ้ยไม่มีครับเชื่อแล้วใช่ไหมล่ะ
ถ้ามีปักธงกู
พี่เนมไม่มีปักธงพี่เนมไม่มีปักธง
นี่แหละรู้ก็จริง
หรอ
ปักธงปักธงปักธง
ไม่มีไอ้ดีๆไม่มี
ไอพี่เนมมีปักธงปะวะ
ไม่มี
มีดิ
พี่ปักธงอ่ะ
FC พี่เนมเหรอมั้ง
นี่ฮะ
เฮ้ย
ก็ตัวจริงเสียงจริงเนี่ยยิงหัวไป 3 หัวแล้ว
แล้วตัวจริงมัน
เปิดมาหน่อยไม่ใช่ตัวจริง
โทรกลางอาณาเขตไปยังไม่เชื่อเหรอวะเนี่ยอะไรเนี่ยต้องทำยังไงวะ
ไอ้เหี้ยหรือว่าตัวจริงกูเริ่มสงสัยเลย
เชื่อสักทีเถอะเรียบร้อย ล่วง
ตายแฟด ได้พี่ชุบได้ชุบได้
ครับ ไหนวะอ๋อโอเค
ชายชุบได้พี่ชุบได้ชุบได้เฮีย
ฮะ พูดอะไรนะ อะไรไอเฟียมาจากไหนข้างคำสุดท้ายเนี่ย หมด ความหลังนั่งน้ำตาลิน
แลก
ข้าวปลาไม่กินเพื่อนไปหมดแล้วหมดที่
แลกกับไอ้นั้นเวลาปืนแล้ว
<laughs> นะครับวันนี้นะไม่ได้ปลอมตัวนานแล้วนะครับก็คือผมหายไปจาก YouTube พักหนึ่งขอโทษทีคือลูกก็ไม่สบายผมก็ไม่สบายนะครับคือตอนนี้ก็ยังไม่หายดีเลยนะครับ
ว่าจะขายนี้อยู่แต่ก็ไม่อยากขายยังไงไม่รู้แบบอยากขายอยากใจนึงไอ้เหี้ยกูซื้อมา 1,000 ไอ้เหี้ยพ
เอา
วกต่อราคา 800 โคตรร้องอ่ะ
มา เน็ตหลุดวันนี้ปลอมตัวเป็นตัวเองนะฮะ ปลอมตัวไม่รู้จะปลอมเป็นใครแล้วแม่งเอ้ยกูปลอมเป็นตัวเองเนี่ยแหละมาคุณผู้ชมครับแต่ว่าขอขยับนิดนึงเพราะว่า ข้างหลังวงมันมาแล้วจะได้ยืนนานๆ
อะไรพี่
เดี๋ยวถ้าตายเร็วเดี๋ยวเพื่อนจะไม่เห็นว่าเราหลุด อ้าวร่วง
โอ้แม่งชุบกันนะที่ตัวละครโคตร
ฮะ
เอาหัวแคน MNJ TV เฮ้ยตัวจริงเว้ย
ฮะ
หัวแคน MNJ TV ตัวจริงเว้ย
ฮะ ฮะ
ไม่ใช่นี่ดูดิเดี๋ยวต้องมาเนี่ย แต่เขายืนมาออกวงตายเนี่ยกูท้อเนี่ย
หมด ความหลังนั่งน้ำตาลิน
เอ้พี่เนมเอ้ไม่ใช่หรอ
เขาไม่เล่นเนี่ยประเด็น
ฮะ
ไม่
อะไรวะเอ้ยพี่เนม
มึงเคยเห็นคอนเทนต์ที่แจ็คแว็กต่อให้3 เดือนแล้วมาเอาจริง
มัน หรือมันจะเชื่อหรือมันจะไม่เชื่อเนี่ยเหมือนมันเถียงกับตัวเองอะทุกคน
เคยเห็นปะ
FC เลยอ่ะไอ้เจ้าตัวจริงกูว่าใช่ว่ะ
ใช่เปล่า
ปลอมเป็นตัวเอง
น้อง
หน้าหัวแค่เดมเจทีวีหน้ามุโมพี่ไปดูดิ
นี่เป็นไงชื่อก็เหมือน
พี่ดูอยู่เฮ้ยเอาดี ไม่ใช่ป่าวะเนี่ย
นี่ถ้าเขาว่าวงตายนี่ทุกเกมกูร้องไห้เลยกู เลิกติดตามเลยกูร้องไห้จริง
ฮะ
ไอ้เหี้ย กูท่อเลย
ฮะ
ไอ้เหี้ยกูเห็นชื่อเขาตายปุ๊บกูรู้เลยว่า
แกล้งเน็ตหลุดไงถ้ารู้จักกันจริงก็ต้องรู้ว่าทำคลิปอยู่ต้องรู้แหละ
เฮ้ยพี่เนมเขาชื่ออย่างนี้เหรอวะ หรือว่าพี่เนมไม่ใช่หัวแขนแล้ว
ฮะกูไปลงจดบัลลังก์ตอนไหนวะ
ใช่เขาว่าแหละ
<laughs> วิดูเหมือนรอบนี้เพื่อนจะชนะนะเพราะว่าเพื่อนเปิดไปแล้วตัวหนึ่งเหลือ 3-3 ละ
ร่างทรงเขาเปล่าวะ
เอ้าไอ้เหี้ยด้านบนก็มี
ร่างทรงอะไรวะเนี่ยหมายถึงหนังผีเหรอร่างทรงอ่ะ
กูนึกว่าผีจะด้านหลัง
ผมว่านะผมอาจจะโดน FC ตัวเองด่าก็ได้นะครับ <laughs> เอาละครับตอนนี้เหลือ
กูว่าถ้าตัวจริงเล่นก็
3-2 ฝั่งนู้นเหลือ 3 ฝั่งเราเหลือ2และจังหวะนี้เปิดไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ6-9นะครับผมเลือดเหลือครึ่งหลอดกำลังม้วนนะกำลังม้วนและโดนระเบิดไปตอนนี้น็อกดาวน์นะครับ
น่าจะทำคอนเทนต์อะ ไอ้เหี้ยถ้าเกมนี้กูแพ้กูยกเลิกติดตาม
จริง
เหลือ BP ด้วย
ไอ้เหี้ยระเบิดสี่ลูกกู
เหลือ PBS แล้วมาแล้วจังหวะนี้เปิดเข้าไปฮะใส่ชุดกอจีแต่เปิดได้สักหัวนึงหรือเปล่าไม่ได้เลยฝั่งนู้นมีปืนชาร์จด้วยแล้วมุ่งเข้ามาชาร์จแล้วและล่วงไปฮะโอ้โห
ไม่ใช่แล้ว ผมว่าตัวปลอมผมว่าไม่รู้ว่าตัวปลอมหรอ เขาอยู่มาสเตอร์เหรอวะพี่เนมอะ
เป็นหวัดแป๊บนึงขอสั่งน้ำมูกแป๊บ
ไม่รู้
เอาล่ะขอเวลานอกมาเมื่อกี้แป๊บหนึ่งนะครับตานี้ขอเล่นแล้วละกันเพราะว่าดูทรงเพื่อนเนี่ยน่าจะไม่ไหวถ้าไม่เล่นตานี้อะไร
เฮ้ยเอาว่ะ เขาจับทนายแล้ว
ไอ้เหี้ยพี่เนมอะ
ครับครับครับ
หัวแขนขาวเขาแต่งตัวงี้เหรอวะ
แต่งแบบนี้แหละเขาเยี่ยบวนเอ้า
กูว่าไม่ใช่แล้ว
แต่งแบบนี้เลยนี่ต้องขึ้นนี่ต้องขึ้นนี่นี่เดี๋ยวผมชอบโฟร์ดูโชว์ให้ดูวิธีขึ้นอย่างถูกวิธีดู
นี่เปิดมาแล้ววะ พี่เดี๋ยวจบเกมนี้ก็
ฮึบ
ค่อยออกไปดูแคนอะ
ฮึบ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงเอาใหม่
พี่เปิดไม้หน่อยพี่เบอร์หนึ่งพี่
ฮึบ ไม่เป็นไรครับ ฮึบ
แคน MNJTV
แล้วไงต่อแป๊บนึงนะเดี๋ยวเล่นก่อน ฮึบ
หมูแดงมา บี หรือว่าจริงวะ
โอ้บนหลังคาสามตัวพี่บนหลังคาสามตัว
โอ้โหไม่เงียบ
ไปลุยเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับและจังหวะนี้สไตล์กระบอกเดียวไอวอลไม่มีแล้วด้วย
บนราคามีนะพี่
คุณผู้ชม
พี่เบิร์ดเนี่ย
แต่ว่าเขาสงสัยว่าเราเป็นตัวจริงหรือเปล่าอย่างนี้เราต้องโชว์ไหมโชว์ไหม คือแบบโชว์โหดไหมแบบกลางไอ เอาแบบว่าแบบกลางฮาคิให้เขาดูไหม
ตัวเลย
อยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย ฮาคิสังเกตน่าจะไม่ถึงขั้น
ตัวข้างบนมัน
สามตัวพี่บนหลังคา
โชว์ เดี๋ยววันนี้ผมจะโชว์ skill เอ้ยอยู่ข้างบนด้วยอันนี้แหละเหมาะสมกับการกลางอาณาเขต
โอ้โหระเบิด สี่ลูกโคตรพ่อโคตรแม่
กลางอาณาเขตร่างแดงทรงสถิตพรมแดนปิดชีวา
เดี๋ยวกูจะตายแล้วกูจะไปดูพี่เอ้ย
ลองมา
หัว
ดูพี่เอ้ยเอ้ยเขายิงเฮ้ยเขายิงแล้ว อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ฮะ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่สินะพลังของการกลางอาณาเขต
เฮ้ย
ร่างแดงสถิตล่างเมื่อกี้บอกเลย
มีทรงว่ะ
จิบหายแล้วพี่ไอ้เหี้ยทนายยิงหัวสาม
สามหัว
แปลกปะวะ
พี่
Just
กูกลัวไม่ใช่แล้วนะ
ฮะ เอ้าไอ้ต้องเชื่อสิว่าเป็นพี่เนี่ยพี่โหดขนาดนี้น่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวใช่ไปเลยเฮ้ย
นี่แปลงร่างให้ดู
ตัวจริงมันเนี่ย
นี่ เป็นไงเชื่อยัง ฮ่าฮ่าเชื่อยังเชื่อยังมีปีกด้วยนี่ปีกงอกนี่
เฮ้ยเดี๋ยว พี่ ตัวจริงวะ
ตัวจริงน่าจะ
มีลำโบด้วยนะมีลำโบด้วยนี่เชื่อยัง
น่าจะตัว
ไม่น่าใช่หรอกมั้ง
เอา
ไอ้เหี้ย
จะมาทำยังไงมันถึงจะเชื่อวะเนี่ย
ว่ากูไม่เชื่อ
ตัวจริงเขามีค่าปากทองนะ
เอา
ใช่ปะ
โอ้ยไม่มีครับ
พี่เบอร์หนึ่งพี่ขอเข้าทีมมาด้วยนะพี่ผมอยากเล่นกับพี่อ่ะ
เอาได้ครับอุ๊ย
จะดูเขาเล่นเลยพี่อ่ะจะดูเขาเล่น
น่าสงสัยเมื่อกี้ใช้พลังไปหมดแล้ว
บอกนั้นแหละ ปักธงหน่อยพี่ปักธงหน่อยปักธงหน่อย
ยิงไม่โดนเลย ต้องใส่ใจพลังไปหมดแล้วเมื่อกี้นี้ มาดิ
เออ
แล้วระเบิดน้ำแข็งไป
นี่เขาเล่นแต่หัวเหี้ย โอ๊บเนี่ย
อุ้ยโดนไป60เพื่อนเอาเลย
กลัวว่ะเฮ้ย
สวยช่วยเพื่อนก็ยังดี
ร่างทรงปะวะไอ้เหี้ย เขามีร่างทรงหรือเปล่า
อะไรอันนี้ <laughs> สงสัยจริงๆสงสัย
เจ็บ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 เข้าหน่อย
แต่จังหวะนี้เพื่อนเอาอยู่
เขามีร่างทรงปะวะ
เพื่อนไหวเพื่อนไหวเพื่อนไหวเหลือ1-1เพื่อนบอกเพื่อน
ทำไมมันดูเล่นแปลกๆจังวะ
ไม่รู้อ่ะ
เอาเพื่อนสุด
ไอ้ไม่ใช่สับโดนหัวกูร้องสับโดนหัวกูร้องไห้เลย
ไม่อยู่
ยิงไปสามหัวแล้วพลังหมดแล้วพลังหมดแล้ว
เออ
แต่เมื่อกี้เขายิงหัวจริงเมื่อกี้เขายิงหัวสามจริงไอ้เหี้ยกูงงเลย
ตัวจริงเปล่าวะ
เริ่มเชื่อแล้วสินะเชื่อแล้วใช่ไหมเชื่อแล้วใช่ไหมล่ะ
ถ้ามีปักธงกู
พี่เนมไม่มีปักธงพี่เนมไม่มีปักธง
นี่แหละรู้จริง
หรอ
ปักธงปักธงปักธง
ไม่มีไอ้ดีๆไม่มี
ไอพี่เนมมีปักธงเปล่าวะ
ไม่มี
มีดิ
ไหนพี่ปักธงอ่ะ
FC พี่เนมนะมั้ง
นี่ฮะ
เว้ย
ก็ตัวจริงเสียงจริงเนี่ยยิงหัวไป 3 หัวและโชว์ฮา
ไม่ตัวจริงหรอกไอ้เหี้ย
เปิดไม้หน่อยน่าจะไป
โชว์กลางอาณาเขตไปยังไม่เชื่อเหรอเนี่ยอะไรเนี่ยต้องทำยังไงวะ
ไอ้เหี้ยหรือว่าตัวจริงกูเริ่มสงสัย
เชื่อสักทีเถอะงั้นเดี๋ยวปล่อยฮาคิให้ดูแล้วกันนะฮาคิสังเกต
เปิดยังไงกูจะหลายไม่เขาโอ๊บนี่หรือเปล่าแบบ กลัวไม่ใช่
no scope เนี่ยมาเดี๋ยวจัดการให้ดูนะ
ตัวจริงเนี่ยไอ้เหี้ย
เออ
แต่ว่าอาณาเขตนี่กลางไม่ได้แล้วนะวันนี้เนี่ยกลางได้วันละครั้งนะ ไม่งั้นตาย นี่ไง นี่ไงนี่ไงฮาคิสังเกต ฮาคิสังเกตอันนี้
ตัวปลอมไม่เหี้ยกูตอนนั้นตัวปลอมพี่
โอเค
อะไรกันฮาคิสังเกต นี่ไงลูกซองเหรอ VS ในนี่ระยะประชิดก็ตาย
น่าจะร่างทรงขอพี่น่าจะชอบน่าจะร่างทรงอะตรงเนี้ย
อังทรงเดี๋ยวไม่เชื่อแต่ก็ตีไม่เลยจะเชื่อคือต้องทำยังไง
พี่เปิดไม้หน่อยพี่ไม่เปิดไม้นี่เลิกติดตามพี่เนมนะ
เนี่ยมาแกล้งแล้วเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ไม่อยากแกล้งและอยากพิสูจน์ตนเอง
ผมเลิกติดตามพี่เนมแล้วตรง
เรียกว่าแกล้งเน็ตหลุดปลอมเป็นตัวเองแต่
จริงเลิกติดตามพี่เนมนะพี่
ว่าตัวจริงว่ะ
ว่าตอนนี้คือไม่ได้ปลอมแล้วก็คืออยากจะให้รู้แล้วว่าเป็นตัวเองจริงๆเนี่ย
ไอ้เหี้ยถ้าพัด
ทางนี้มีไหมงั้นผมไปทางนี้คนเดียวเลยดอกเดี่ยวหัวใจเลยมา
ถ้ามันเป็นท่าเติมป่ะวะ
ฮึบ
ไม่
โอ้โหโล่งโจ้ง
ถ้าเติม มันจะพอเกเตอร์เปล่า
อือหือเอาเรียบร้อยปาระเบิดไปเลยครับจังหวะนี้ น้ำแข็งเรือร้อนกุ้งเย็น เรียบร้อย ล่วง
ตายแฟด ได้พี่ชุบได้ชุบได้
ครับไหนวะอ๋อโอเค
ชาชุบได้พี่ชุบได้ชุบได้เฮีย
ฮะ พูดอะไรนะ ไม่พูดอะไรนะ
เหี้ย
โอ้โห อะไร
เกือบด่าเขาเป็นชุดแล้วไอ้เหี้ย
ไอเฟียมาจากไหนข้างคำสุดท้ายเนี่ย
วิ่
มาเดี๋ยวพี่โค้ชฝั่งนี้ให้เลยคนเดียวเลยน้อง
งผ่านกูเกือบด่าเป็นชุดอะ
ใช่ปะ ใช่ไหมไม่มีน้องไม่มีฝั่งนี้อ้าวโห ฝั่งนู้นหมดเลย
ลอง
ยิงล้มหนึ่งล้มสอง
โอ้
โผล่มาโอ้โหตั้งไอ้วอลก่อนระเบิดไปโอ้โหแล้วเขามีชุบลุกหมดเลย
โอ้หมด เก็บสามขอผมขอ100
ฮะ เก็บสามต้องเอ้ย เอาไป1 เม็ดโยกโยกโยก ล่วงตั้งไอ้วอลโอ้โหหลังมา
โอ้ไม่น่าไหวอะ
กูตาย
น่าจะร่างทรงเหรอวะเล่นผม
โอ้ โอ้เยอะจริงๆไม่ไหวไม่ไหวแต่แบบนี้มันก็หลังไม่เข้าได้ไหวอยู่ทีละตัวมาน้องงั้นก็รอบนี้พี่จะโชว์ให้พี่เปิดได้แล้วกันนะพี่เปิดแล้วพี่พีชีไม่เลย
แฟนเขาเล่นโหม
แต่เกมนี้ต้องไปดูนะ
ให้ต้องไปดูแล้วไปดู MNJ เอาแล้วอะมา มา ดันแล้วจ้า เยอะ เริ่มร่วงโอ้ยโดนอะไรมาวะโอ้ยเจ็บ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 
เหี้ยแล้วเขาแม่งเปิดตึงเปิดเขาตึงใส่กูไงประเด็นนะ
พันก่อนพันม้วนม้วนก่อนม้วนละม้วนจ้าม้วนละม้วนจ้าเราให้เดี๋ยวพี่ลงให้เรื่องพี่ตำถุนไปละจังหวะนี้เดี๋ยวพี่เอาเองพี่แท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 งไม่มีอะไรพี่เอาพี่ลงไม่บอกเลย
เอานะ
ยิงพี่เมย์
เอามาเลย ไม่เป็นไรพี่ผมมาผ้าคีริ้วห่อทองนี่ไง
เจ็บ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 
ไหวไหวสวย
ที่แม่งดึงขยันดึงเนาะไอ้เหี้ย
ไงกระโดด เออเออเออเฮ้อเออเฮ้อ ของจริง นี่แอคด้วย
มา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 
แล้ว MVP มันก็เป็นของนี้เลยพี่เดมขี่แลมโบมาแล้วเปิดกระจกจ้าเอสวัสดีจ้า
กลางๆว่ะไอ้เหี้ย ตัวจริงเปล่าวะ
<laughs> เอ๊ะเขาบอกให้ผมเข้าตี้เขาไปดิไปเดี๋ยวขอไปเข้าเว็บนึงแล้วกัน
ไอ้เหี้ยมึงดูสภาพเสียงกูไอ้สัตว์โคตรแก่
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ไอ้เหี้ย ฮะ เฮ้ย
เอาดี
ตัวปลอมครับตัวปลอมครับไม่ได้ตัวจริงครับ
เหี้ยผิด
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว โอ้ยมัน
เอ้าไอ้เหี้ยกูเจอได้ไงอ่ะ
ตัวปลอมตัวปลอม
เฮ้ย FC FC
FC พี่ FC FC
FC FC
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้
โอเคพี่
พี่อาชีพไหม
อัดครับผมรอดูนะ
อ๋อ
ได้เลยครับ
โอเคครับเดี๋ยวพี่เอาช็อตที่เองด่าพี่ลงด้วยนะ
อ่ะ ตัดพี่ตัดออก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 
มึงโดนแน่น้องกู
ไม่ทันแล้วครับ
อ่ะ
ไอ้แป๊บนึง ไอ้เหี้ยแคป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 ดิ โทรศัพท์กูแคปไม่ติดไอ้เหี้ย
โอ้
แป๊บนึงแป๊บนึง